โอเคนะครับวันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งโดยในวันนี้นั้นผมก็จะมาสรุป quest ชื่อเสียงของเมือง Fontaine ที่เป็น quest ที่มีชื่อว่าเสียงสะท้อนจากอดีตกาลซึ่งมันจะมีเนื้อเรื่องแบบไหนและมีเงื่อนไขอะไรบ้างในการรับ quest เอาเป็นว่าเรามาดูกันเลยดีกว่าโดยเงื่อนไขแรกนั้นเราจะต้องสำเร็จ quest นี่ไม่ใช่ซุปฟักทองสักหน่อยซึ่งก็จะเป็น quest ของเมลูซีนซึ่งหากเราทำ quest นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนั้นซึ่งอีก quest หนึ่งก็คือ quest สีแห่งโบราณกาลซึ่งจริงๆไม่ต้องทำก่อนก็ได้แต่มันจะง่ายกว่าในการทำ quest นี้เพราะมันจะเป็นการเปิด map อะนะซึ่ง quest เหล่านั้นก็สามารถดูได้ตรงบริเวณ playlist เควสชื่อเสียงเมือง Fontaine โดยเมื่อเราทำ quest เหล่านั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้นเราก็ warp ไปตรงบริเวณหน้าหมู่บ้านของเมลูซีนเสร็จแล้วนั้นก็ตามผมมาได้เลยโดยเรานั้นจะสามารถรับ quest ได้จากเวเลเนต้า โดยครั้งนี้หลังจากที่ตัวของเราช่วยทดลอง potion เสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนว่ารอบนี้นั้นก็ยังจะมีการทดลอง potion อีกซึ่งก็ได้ตัวของเมลูซีนมาเป็นคนทดลองแล้วก็คงเพราะว่าคราวที่แล้วคงไม่มีใครกล้าเสี่ยงก็เลยต้องเป็นเราอะนะคราวที่แล้วซึ่งในคราวนี้นั้นสิ่งที่เราจะต้องช่วยเหลือก็คือนำ potion ที่อาจารย์ของเธอนั้นลืมไว้ไปให้ตัวของอาจารย์เพราะดูเหมือนว่าอาจารย์ของเธอนั้นจะตื่นเต้นว่ามีคนทดลองสักทีจนลืมยา potion ไว้เลยซึ่งคนที่จะมาลองยาก็คือโทเปียสด้วยตัวของเขานั้นเป็นนักดนตรีนั่นเองซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมตัวของเขานั้นถึงอยากจะทดลองยานะเอาเป็นว่าตัวเราไปหาอาจารย์ของเวเนต้ากันดีกว่า โดยจุดที่ตัวเรานั้นจะต้องไปนั้นจะต้องไปตรงบริเวณนี้เลยซึ่งมันก็จะอยู่ตรงบริเวณพื้นที่ใต้น้ำซึ่งก็ต้อง warp ไปตรงบริเวณจุด warp จุดนี้แล้วก็ว่ายน้ำไป
ต้องดูเส้นทางด้วย ตามหาคาราโบเซ่ อือฮึ อยู่ใสกันเนาะ อยู่ใต้น้ำเนี่ย ไปลง แมว นี่คืออะไรยะสาหร่ายนี่เขาเรียกว่าสาหร่ายเนี่ย วิชา ถ้ามันคนละทางแล้วก็ไม่ไปนะจ๊ะ
ซึ่งเมื่อเรามาถึงที่ที่อาจารย์คาราบอสอยู่เรียบร้อยแล้วนั้นเราก็มอบ potion รู้แจ้งสูตรปรับปรุงให้กับอาจารย์โดยก็ดูเหมือนว่าอาจารย์นั้นจะรู้จักเราอยู่แล้วซึ่งก็น่าจะรับรู้มาจากลูกศิษย์ของเขานั่นเองโดยคนที่อยู่ด้วยกันก็คือนักดนตรีโทเปียสผู้ที่มาช่วยเขาในการทำการทดลองนั่นเองซึ่งเมื่อเรามาส่งน้ำยาเสร็จแล้วก็เป็นอันกลับได้จะบ้าเหรอ quest มันไม่สั้นขนาดนี้หรอกซึ่งดูเหมือนว่าตัวเราจะต้องช่วยพวกเขาด้วยอะนะโดยตัวของโทเปียสนั้นที่อยากได้น้ำยารู้แจ้งนั่นก็เป็นเพราะว่าเขานั้นอยากจะรู้ความจริงเกี่ยวกับดนตรีแก่นแท้ของดนตรีที่ถูกซ่อนอยู่ซึ่งตัวของเธอนั้นก็จะแต่งเพลงเพื่อมาเมียเพื่อเป็นการขอบคุณอะไรบางอย่างซึ่งตัวของโทเพียสนั้นก็กำลังหาบทเพลงแห่งเวสตาอยู่ว่ากันว่ามันถูกซ่อนไว้ในถ้ำโบราณที่ถูกปิดผนึกไว้ซึ่งในตอนนี้นั้นก็ยังไม่มีใครหาเจอซึ่งก็เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องเข้าไปช่วยนั่นเองซึ่งเมื่อว่ากันแล้วเราก็ไปยังถ้ำที่ถูกปิดผนึกกันเลยดีกว่า ซึ่งเมื่อเรามาถึงบริเวณจุดที่ถูกผนึกเรียบร้อยแล้วนั้น ดูเหมือนว่าตัวของเราจะต้องใช้ potion รู้แจ้ง ที่จะทำให้เรามองเห็นกลไกปลดผนึกทางเข้านี้ได้ ซึ่งมันก็จะทำให้ปรากฏกลไกออกมา ซึ่งก็คือกลไกเสาไฟฟ้านี่เลย โดยเรานั้นจะต้องแก้กลไกทั้งหมด3อันด้วยกัน โดยวิธีการแก้นั้นเราเพียงแค่ไปแตะกลไก3อันเท่านั้น มันก็จะเป็นการปลดผนึกทางเข้าอะนะ ง่ายมากทำไมเขาหากันไม่เจอเนี่ย ซึ่งพอแก้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เข้าไปตามทางที่ถูกปลดผนึก ซึ่งก็เป็นว่าไปกันเลย โดยเมื่อเราตามกระแสน้ำมาถึงที่นี้เรียบร้อยแล้ว เรานั้นก็ออกตามหาบทเพลงกันเลยดีกว่า โดยส่วนของบทเพลงนั้นจะไม่ได้อยู่ทางบ้านที่มีอยู่ แต่มันจะอยู่ตรงบริเวณอีกฝั่งหนึ่งต่างหากล่ะที่มันมีตัวยิงอะนะ ซึ่งเมื่อเราได้บทเพลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็กลับออกไปกันเลยดีกว่า
ตุ้ม ปึ๊บกลับขึ้นฝั่ง ปึ๊บ โอเคเจอรถเทเรียบร้อยแล้ว ว่ายน้ำอะไรดูว่ายยากนะ ปึ๊บโอเคขึ้นฝั่ง
โดยหลังจากที่เราได้รับโน้ตเพลงมาเรียบร้อย ดูเหมือนว่าโน้ตเพลงเหล่านี้นั้นจะเป็นโน้ตเพลงในสมัยโบราณ ตัวของโทเพียสนั้นไม่สามารถอ่านโน้ตเพลงเหล่านี้ออกได้ เพราะมันเป็นเครื่องหมายทางดนตรีที่ตัวของเธอนั้นไม่รู้จัก ซึ่งเรานึงก็จะขออาสานำโน้ตเพลงเหล่านี้นั้นไปสอบถามในเมือง โดยคนที่เราจะไปสอบถามก็คือแคทเธอรีนเมือง Fontaine นั่นเอง ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเราจะมาเวลาประจวบเหมาะพอดีเลย โดยก็ดูเหมือนว่าแคทเธอรีนนั้นกำลังมีธุระกับใครบางคนอยู่ โดยคนที่กำลังคุยกับแคทเธอรีนอยู่นั้นก็คือเทลิแฟร์ ซึ่งก็ประจวบเหมาะพอดีเลย ตัวของเธอนั้นเป็นนักดนตรีเหมือนกัน และเธอนั้นก็เข้าใจภาษาของโน้ตที่เขียนไว้ด้วย ซึ่งมันก็คือสัญลักษณ์จังหวะของโน้ตเพลงในสมัยโบราณ โน้ตเพลงตั้งแต่สมัยลูเมเรีย อาณาจักรในอดีตของเมือง Fontaine โดยตัวของผมนั้นก็จะสรุปคร่าวๆเกี่ยวกับอาณาจักรนี้ โดยอาณาจักรลูเมเรียนั้นเป็นอาณาจักรเมืองแห่งน้ำก่อนเมือง Fontaine แต่ก็ได้ถูกทำลายลงเนื่องจากหายนะเมื่อหลายร้อยปีก่อน โดยตัวของเมืองนั้นมีศิลปะและวัฒนธรรมที่เป็นที่เลื่องลือ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นศิลปะทางด้านดนตรี ซึ่งผู้ที่ปกครองเมืองนั้นก็อาจจะเป็นเทพน้ำคนเก่าก็เป็นได้ แต่ทั้งหมดนั้นล้วนถูกสึนามิขนาดยักษ์พัดพาหายไป และอารยธรรมของชาวลูเมเรียนั้นก็ได้หายไป และต่อมาก็เกิดเป็นเมือง Fontaine นั่นเอง ซึ่งเมือง Fontaine ก็ได้ศิลปะและวัฒนธรรมมาจากเมืองนั้นด้วยบางส่วน ซึ่งก็เป็นว่าคร่าวๆก็จะประมาณนี้ก่อน ซึ่งตัวของทาริแฟนนั้นก็ได้เขียนโน้ตเพิ่มเติมให้อ่านง่ายๆ ซึ่งเพียงเท่านี้นั้นก็จะเป็นอันเสร็จ quest แล้ว ซึ่งเธอนั้นก็อาสาช่วยเราฟรีๆ เพื่อเป็นการตอบแทนที่นำโน้ตโบราณมาให้เธอดูนั่นเอง ซึ่งเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กลับไปหาโทเพียส โดยเมื่อเรากลับมาถึงเรียบร้อยแล้วนั้นและมอบโน้ตเพลงให้ เพียงเท่านี้นั้นเราก็พร้อมที่จะเล่นโน้ตเพลงเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้นั้นยังจะไม่มีเครื่องดนตรี แต่โทเพียสนั้นก็บอกว่าเครื่องดนตรีนั้นก็มีอยู่แล้วแหละ ก็คือหอยสังยักษ์ที่เราเจอตอนแรกนั่นเอง ซึ่งก็คือเครื่องดนตรีประจำตัวของโทเพียสนั่นเอง เครื่องดนตรีที่ต้องใช้ของประจำตัวของโทเพียสนั้นในการเล่นโดยเฉพาะ ซึ่งตัวของโทเพียสนั้นจะขอให้เราช่วยบางอย่างเป็นอย่างสุดท้าย นั่นก็คือการทำความสะอาดตัวของพิณหอยสัง แล้วก็ติดตั้งของประจำตัวของโทเพียส โดยเรานั้นก็ติดตั้งของประจำตัว พร้อมกับทำความสะอาดด้านในของพิณหอยสัง โดยในระหว่างที่เราทำความสะอาดนั้นมันก็จะมีเหล่าปูออกมา ซึ่งก็เป็นปูที่เข้าไปอาศัยอยู่ในหอยสังนั่นเอง ซึ่งก็เป็นว่าเราต้องจัดการมันก่อนเล่นพิณอันเนี้ยนะ
ปั้งโอเค ปั้ง ปั้งโอเค
ซึ่งเมื่อเราจัดการกับพวกปูเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะเป็นการเสร็จ quest นี้เลย โดยระหว่างนี้ก็จะให้ตัวของโทเพียสนั้นฝึกซ้อมเล่นเพลงให้เป็นของขวัญกับมาเมีย ซึ่งก็เป็นว่าให้เขาฝึกไปก่อนเถอะ เพราะตอนนี้ดูเหมือนว่ามาเมียจะออกจากหมู่บ้านนี้ไป หลังจาก quest เสียงโบราณกาลนั่นเอง ก็เป็นอันจบไปสำหรับ quest ชื่อเสียงเมือง Fontaine อีก quest หนึ่งซึ่งก็เป็นว่าจริงๆมันก็สั้นประมาณนี้แหละ โดยใน quest นี้นั้นก็ยังมีเรื่องที่น่าสนใจก็คือจากดูเมเลีย ซึ่งจากประวัติแล้วมันก็น่าสนใจอยู่ ในส่วนนี้นะผมขอลองไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มก่อน ไว้ผมนั้นจะมาเล่าในคลิปต่อๆไปว่ามันเกี่ยวข้องอย่างไรกับเมือง Fontaine เอาเป็นว่าในวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อๆไปเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามดูสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนละบ๊ายบายจ้า